สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายบ่ได้ไปทางไหนดอกเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
หลังจากยายมื้ออันนี้ยายไปหาหมอมาแล้วยายก็สิ หาเฮ็ดอยู่แถวเฮือนเด้อจ้าเด้อยายบ่ได้ไปทางไหนดอกยายก็สิหาเก็บผัก กินเด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อแฟนคลับสุผู้สุคน ไป
ไปพี่น้องมา
ชีวิตไม่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นหากินหาเก็บผักเก็บหญ้าหากินหาอยากเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ยายก็ยังเจ็บตาอยู่เนาะจ้าเนาะ ยังว่ายายพาตั้งอันนี้นี่มันก็ยัง
มันโลมได้
เจ็บตาอยู่พี่น้องเอ้ย
โลมได้ดิ
อืม อืมวันนี้ยายก็สิไปหาเก็บผักบุ้งมาหาผัดกินเนาะจ้าเนาะ <laughs> จักยายอยู่ไปทางไหนเบิ่งบรรยากาศยามเช้าแต่เช้าเนาะจ้าเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง หากบ่มีน้ำเนาะจ้าเนาะ ไป ยายไม่ได้ ผักในสระ นี่เลยยายจะมาผัดกิน ชีวิตบ่สิ้นเฮาก็ต้องดิ้นหากินป๊าดพี่น้องเห็นบ่ เออป้าเลี้ยงก็ยังขึ้นอยู่ พี่สาวเลี้ยงป้า เออเก็บผักบุ้งมาผัดบื้อ ยอดงามๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> บื้อเบิ่งพี่เบิ่งพี่น้องทำความสะอาดแล้ว มึงสิล่ะ ยอดลงไปป๊าด ยอดใหญ่ๆงามๆเลย อืม อืม ปลูกอิหยังนี่เถ่า
ต้นหมอน
ปลูกม่อนเด้อจ้ะเด้อม่อนใหญ่ม่อนหน่วยใหญ่ๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยนี่ พุ่นอันหนึ่ง ปลูกกินปลูกอยากไป เนาะพี่น้องเนาะปื๊ดเบิ่งทีละผักบุ้ง อืม อืมเก็บเท่าเก็บปาดผักบุ้งแดงเลยจ้า นี่ เออหยอดบัวบานอันเลย มันนี่พ้นกระตก เมื่อคืนนี่ตูบตูบเลย
แต่บ่ บ่โดนปานใดพี่น้อง
แต่บ่โดนปานใดเบิ่งยายสิพาเบิ่งบรรยากาศ อีสานบ้านเฮาเขาเขียวชะอุ่มเนาะจ้าเนาะ นี่ ก็จะรอแหละๆแถวเฮือนอีกเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ลูกสาวเขา เขาไป ทำมาหากินอีกคือเก่าเนาะจ้าเนาะต่างคนต่างดิ้นรน ดิ้นรนไผดิ้นรนมัน คันอันนี้ก็บ่ได้กินได้อยากเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดคนละอย่างไป <laughs> เก็บเท้าปืด ฝนตกอีกก่อนจักสองสามมื้อเบิ่งเจ้าสิยายสิได้ไปเลาะโคกเลาะป่าแถวบ้าน มันสิหมานบ่ เฮ็ดมันสิออกบ่ ไปก็บ่ทันเขาเนาะจ้าเนาะ เก็บผักบุ้งดึงขึ้นมาเฒ่าเบิ่งอุ้ยเพิ่นว่า อุ้ยเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นนะ ว่าผิดว่าถูกก็ขอโทษขออภัยเพิ่นเลี้ยงปลาเบิ่งทีละพี่น้องมันกำลังแต่อันนี้
จังซี่ละยายเราเว้ายืน
อืม
เว้าเพื่อน
ลูกสาวมาแล้ว ว่าจะออกไปขายว่าจะออกไปทำมาหากินแล้วยังบ่ทันได้ออกไปทำมาหากินมันยังแต่เช้าอยู่นะจ๊ะเนาะ <laughs> ต่างคนต่างดิ้นรน
ของอยู่เตรียมแล้ว
เตรียมแล้วก็เลยออกมา
โอ้ยผักบุ้งดอกงามเนาะ
เก็บ
ป๊าด
พี่น้องเห็นบ่
เจียวสมหุง
ไปพัด ไปพัดนะ
ผัดกินเช้านี้นะ
เออ พัดกินเสานี่ แต่ยายสิบ่ให้เห็น <laughs> เห็นพัดดูหลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม กำลังเก็บอยู่ เท่าพี่ก็เก็บทั้งทึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ กินเขาแล้วจังสิได้ ออกไป หาขายลอตเตอรี่ <laughs> หากินหาอยากสุผู้สุคน เนาะพี่น้องเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากิน ดินกันสุคน <laughs> เออช่วงนี้ก็ยังแต่ช่วง ลำบากเศรษฐกิจ มีหยังก็มีแต่ซื้อกินซื้ออยากเนาะจ้าเนาะนี่เก็บผักบุ้งยังสิบ่ได้ซื้อ <laughs> อืมอืม
ยอดแดงแดง
เขาอื่นเขาอื่นเขาอื่นผักบุ้งแดง อืม อืมอ๋อเบิ่งทีละพี่น้องป่า อืม
ทำไมฝนตก
ฮะ
ทำไมฝนตกไอ้เฮ็ดแดงมันชอบขึ้นยอดดอกบัว
ฝนตกอืมฝนตกมันยอดขึ้นอะแมน พี่น้อง อ่า กำลังอ้อมเต็มสระอยู่พี่น้องเลย อืม
อยู่ข้างล่างเก็บบ่ได้ เราบ่บวบงามงาม เขาเอิ้นยอดหยังก็
โย โยตัวนี้เขาเอิ้นโยนบกบวบบกบวบอิหยังบก
บัวปี
บกบวบปีบ่แม่นบกบวบ
นี่บักบวบหอมนั่นแหละพี่น้อง
อืม มันเป็นบกบวบหอมมันบ่แม่นบกบวบเหลี่ยมคือของยายปลูกเนาะจ้ะเนาะ เอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งยอดมัน ตกลงซะ มันเลิกเลย เบิ่งติล่ะยอดมันพี่น้อง
ยอดผักบุ้งพี่น้องบ่แม่นยอดมัน
ยายบ่ลงไปบ่ไกลๆบ่ได้เนาะจ้ะเนาะยายยันทะมืนอึบลง โอ้หลายแห้ง
ป้ายมัน
เก็บไว้แต่ยอดมันเขาบอกว่าจะป้าย <laughs>
ป้ายยอด
เนาะพี่น้องเนาะ พ่อละจีเท้า <laughs> หลายแล้วเนาะจ้ะเนาะ มามาบัดนี้ เปิดพี่น้อง เก็บบ่หมดดอกเด้อจ้าเด้อนี่ปุ่นเนาะปุ่นหลาย อืม นี่พี่น้อง
พี่น้อง
ยามเช้า ฝนตกก็มันก็เป็นแต่หน้าเบิ่งหน้าหยังเนาะมันก็ซืนพี่น้องเอ้ย ยามอันนี้มันบ่ซืนมันเหี่ยวไปหมด ไป ยอดบวบน้ำเด้อจ้าเด้อ
โอ
ขึ้นมาเลย้เก็บบวบ บวบยายยายบ่ได้เก็บอันนี้ เด้อจ้าเด้อนี่เบิ่งยายให้เบิ่ง เอาบวบกำลังจะหน่วยหน่อยๆอยู่แล้วมันใหญ่มาเอาเด้อแฟนคลับสุผู้สุคน <laughs> หายบัดนี้ ยายก็สิจบคลิป เก็บผักบุ้งแดง
เก็บผักเก็บหญ้าไว้เพียงเท่านี้ละพี่น้อง
<laughs> อย่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อแฟนคลับสุผู้สุคนก็ชอบคลิปยายคลิปเก็บผัก <laughs> ก็
เก็บผักบุ้งแดง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าเด้อจะกดติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อจ้าเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้รวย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 สวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า
ไปแล้วพี่น้อง
ยายจบคลิปแล้วยายจะให้เบิ่ง บ่อียุ่มเด้อจ้าเด้อป๊าดเบิ่งทีละต้นน้อยๆพี่น้อง ดกแห้ง เฮ้ย มาเอาเด้อพี่น้องเด้อปื๊ดกำลังจะสมๆเดี๋ยวไปดองนี่ เต็มต้นเลยพี่น้องดกๆเลยนี่ ยายจะให้เบิ่ง ปื๊ดเบิ่งทีละเนาะ หน่วยไปโจนว่าชุดยอดเลยพี่น้อง